อุ้ย อุ้ย สายโหด สายโหด
เดี๋ยวพี่โย
มาเลย เดี๋ยวยกให้
ยัง ตัวเมื่อกี้เปล่าโย
อยู่ อยู่ โอ้ย ตัวเล็กตัวใหญ่ลุ้นกันมา
น้ำหนักไหม น้ำหนักไหม
ปลาดุกกินรถ เอ้ย กินขนมปัง เฮ้ย ปลาดุกเว้ย
หิวเลย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวจับดิ อย่าจับ จับสายหน้าเลย อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวยักษ์เขียวนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาตกกันที่หมายแม่น้ำเหมือนเดิมนะครับ เจ้าพระยา เจ้าพระยานะครับ วันนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปติดตามดูกันนะ ว่าวันนี้จะออกหัวออกก้อย ล่าสวายไปครับ สวัสดีครับน้าๆ ทุกคน ตอนนี้เราก็เจออุปสรรคของเราก้อนแรกละ ก้อนไม่ค่อยใหญ่เนาะน้าดุล นี่ครับ ก้อนไม่ค่อยใหญ่เลย <laughs> มายังไงพ่อคุณ มาทั้งกอเลย เออ ใครไปดึงเล่นวะเนี่ย <laughs> เออ กอใหญ่มากนะทุกคน เพิ่งเคยเห็นมันลอยมาเนี่ย ไม่รู้ใครไปทำอะไรกับมันมา นะ โอเค ไปครับ เดี๋ยวไปลงเบ็ดกัน
10เยอะโล
เอาดีพี่โย มาเลยเหยิน ฮะมาเลย กูนึกว่าปลากิน มาซักมาซัก ของใครวะ ของกูเองเหรอใช่
อะไร
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว ปลากิน อุ้ยอ่ะ
เอาลงไป
อยู่
หนักไว้หนักไว้
ยังไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
ฮะ
ขอดูก่อน
บอกว่า
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโกบหรืออะไรน่าจะเป็นถวายนั่นแหละ
แว่นเหรอ
ฮะ
แว่นเหรอ
ไม่รู้ไว้หรือเปล่า เคลียร์คันนี้หน่อยแล้วต้องเคลียร์คันไหนเคลียร์คันนี้หน่อยเคลียร์คันนี้นู่น
เก็บเหรอ
ใช่ใช่ใช่เก็บผมครับ เฮ้ยอะไรวะ อุ้ย
แว่น
ไม่กูเหรอ เลยดูนะไม่เป็นไรดูเลย ดูไม่เป็นไรนะดู ดูดำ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 กันเลย
อันนี้มันอยู่ล่าง
สายโหดสายโหด เดี๋ยวพี่โย
ลงมาเลย
เดี๋ยวยกให้ ว่าอะไร อยู่ ติดเหรอ จะอยู่
โอ้ เอา
ถวาย
ไหว
ถวาย ถวายน้อย
เอาคันนี้ก่อน
เออ
สายอยู่หัวจะยาวกว่า
ใช่ ทำไมเมือกมันเยอะจังอะ
งงไหม
อ่ะบิ๊กหวายนะครับ บิ๊กหวายนะครับตัวนี้ นะ ตัวนี้ไซส์ก็ประมาณ เกือบโล นะ ไอตัวนี้มันยังโตได้อีกนะครับเดี๋ยวเราปล่อยนะตัวนี้ขอปล่อยนะครับ
เอาปล่อยทำไม
ปล่อย
เอาปล่อยไหม
มันยังโตได้อีก
เอาไง ยัง ตัวเมื่อกี้เปล่าโย
ยา
อยู่
โอ้ยตัวเล็กตัวใหญ่ลุ้นกันมา
มีน้ำหนักไหมน้ำหนักไหม
อันนี้ตัวใหญ่
เดี๋ยวสวงเนี่ยเหยิน
เอ้ ย
ตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่
ยืนเท้าสะเอวอยู่ได้รีบดิโอ้โห
มา โอ้ย
ดูก่อนดูไซส์ก่อน
ขยะหรือเปล่าเฮ้ยขยะโธ่
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยปลาปะวะ ปลาหรือขยะวะ ฮะ
มาอยู่ข้างล่างเปล่า
ปลา ปลา
เออ
ปลาปลาปลาอะไรวะ
ใช้ไปทีอย่าไปทิ้งนะ
ปลาดุกว่ะ ปลาดุก
ไอ้เหี้ยลอกเลยปลาดุก ปลาดุกกินรสเอ้ยกินขนมปัง
เฮ้ยปลาดุกเว้ย
หิวดิ
ไอ้เหี้ย
เยินจับดิ ขึ้นมาจับดิ อย่าจับจับสายหน้าเลย ข้างล่างข้างล่างเลยเนี่ย ไอ้
เหี้ยลอกเลย
โอ้ยปลาดุกกิน เป็นไงล่ะโดน
ใส่เต็มท้องเลย
โอ้ย อ่ะปลาดุกทุกคนผิดคิวมาไงปลาดุกกินขนมปังนะ เราก็นึกว่าถวาย ทำไปทำมาอ้าวลาก มันโต้น้ำมานึกว่าขยะเหมือนขยะเดะเลยพอมันขึ้นผิวน้ำมานะ
ไม่สู้เวทเลยเหรอ
ก็ น่าจะมี
ไม่สู้เลย
7-8 ขีดได้ประมาณนั้น นะ ตัวนี้ขอ <laughs> ผิดคิว <laughs> ขอ มาไงวะเนี่ย <laughs> เรียบร้อย นะ ปลาดุก ไซส์สวยเลยหนึ่งตัว ผิดคิว ปลาดุกผิดคิว
ลงไปหาพวกมาเลที่ไม่ได้นอนกันลากเลย
ทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ ครับ9 โมงกับ10 โมงละนะ เราได้ปลามา3 ตัวนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นลูกสวายน้อยนะ ตัวขนาด นิ้วชี้นะ ตัวที่สอง ก็จะเป็น ลูกสวาย ไซส์ประมาณ ครึ่งโล6 ขีด 7 ขีดประมาณนี้ได้นะครับ ก็ ปล่อยไปเพราะว่า ไอปลารุ่นนี้นะครับมันจะโตได้อีกนะ ปล่อยให้เขาไปโตก่อนนะครับ ให้เขาไปขยายพันธุ์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยว่ากันนะมาเจอกันตอนประมาณ 4-5 โลก็ยังวัดก็ยังทันนะ ประมาณนั้น นะเมื่อกี้ก็ผิดคิวนะครับปลาดุก ปลาดุกกินขนมปังนะ ไอตอนแรกเราก็นึกว่าขยะ ลากๆมาให้ไหนได้ ปลาดุก นะได้อีกตัวหนึ่งแต่ตัวนี้ไม่ปล่อยนะตัวหน้าประมาณ 7-8 ขีดได้ ขอ นะครับ ก็ลงเบ็ดตั้งแต่ 6:30 ประมาณนั้น ก็นาๆเขาก็มาตกกัน ก็ยังไม่มีใครได้นะครับวันนี้ปลาขึ้นดีมากแต่ว่า มันไม่กิน นะ บางทีมันขึ้นไม่ได้ใกล้ <coughs> นะ ส่วนน้อยที่มันจะขึ้นใกล้ส่วนมากจะขึ้นร่องน้ำข้างนอกต้องเราต้องตีน้ำนอก คันต้องยาวอุปกรณ์ต้องถึงอะไรประมาณนั้นนะครับ ที่เราใช้ นะตะกั่วต้องถึง สายลอกต้องแข็งแรงอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็เลยยังไม่มีคนได้นะ ก็รอเฝ้าปลาใหญ่ต่อไป นะครับวันนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้น้ำมาลงกันเยอะละ วันนี้น้ำลงอ่ะมันประมาณ เที่ยง แล้วลงสุดก็ประมาณเที่ยงได้ แต่น้ำเวลาลงที่เนี่ยลงแรงมากช่วงนี้ครับน้ำลงแรงมากขึ้นแรงมากปัญหาก็คือขยะ นะครับขยะที่ลอยมากับผิวน้ำอ่ะ เมื่อเช้านี่เล่นเหงื่อตกเลย เพราะว่า ผมมีลงเบ็ดไป3 คัน นะ ผมเปลี่ยนประมาณ3 ครั้งอ่ะ ภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะ3 ชุดอ่ะ ภายในครึ่งชั่วโมงอ่ะ ตีไปปุ๊บเนี่ยตะกั่วถึงพื้นปั๊บ ติดเลย ขยะใต้น้ำบ้างนะครับกิ่งไม้บ้างที่มันลอยมาพวกกิ่งจากเล็กๆอ่ะ ประมาณยาวสัก 2-3 ฟุตอะไรประมาณเนี้ย ตกปลาอีกแล้วนะ ไหนน้ำจะพัดไหนตะกั่ว ไม่อยู่กับที่นะครับ ไหนจะโดนกิ่งไม้ไหนจะโดนขยะใต้น้ำสารพัดสารเพ นะตกปลาแม่น้ำคาดเดาอะไรไม่ได้ครับ ก็ประมาณนี้ นะ เดี๋ยว ไปลุ้นกันต่อไปนะว่าวันนี้จะมีโทฟี่ใหญ่ๆให้ทุกคนดูหรือเปล่านะครับไปครับ ปัง ไป อ่ะครับ เมื่อกี้ป้ามันกินไม่จะนะครับ นะ วัดไม่อยู่นะ ไปติดขยะแทน นะครับ ก็ได้เวลาสมควรนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับโทฟี่เป็นสวาย ตัวแบบบิ๊กๆหน่อยก็ไม่ได้นะฮะได้แต่ตัวเล็กมานะแล้วก็ปลาดุกที่ผิดคิวมากินตัวหนึ่ง นะวันนี้ผมก็ ขอปิดคลิปเลยแล้วกันเพราะว่าเหยื่อก็หมดแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปทำธุระต่อครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องครัวยักษ์เขียวด้วยนะครับ แล้วก็ ข้างหน้า เราจะไปตกปลาที่ไหนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ